เด้าเด้าอะนะ เด้าเป็นอยู่บ่ เด้า ท่าเด้าไหม ท่าเด้า <laughs> เห็นบอ เห็นบอ ไข่มุกอายไหม ไข่มุกอายไหม อายพี่บอสไหม แอวดีขนาด แอวดีปานผู้หญิง อ่ะ โชว์ให้จิ๋วเบิ่งกันน่ะเร็ว เอาเฮ็ดใบท่ามาหันไหม อ่ะ ไป ไป ไปเต้น เออ มาพี่ชิต้าไปโชว์ดิ โชว์ โอ้โห โห โห เก่งจัง โชว์อีก โชว์อีก โอ้ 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 เอาบอส บอสให้แล้ว
บอส บอส บ่แล้วนะ ตัดอีกนะ
เจ็บปาก เอาเต็มเยอะลูก อีก อีก เออ ท่าหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ท่าหยังเนาะนี่ ท่าเด้าพื้นบ่
อยากเอาเพลงอื่นนะ